ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกับต้นพาแดกนะครับ มื้อนี้ต้นพาแดกก็สิพามากิน อิหยังนี่ กุ้งแช่น้ำปลาว่าซั่นเขาเจ้าว่า นี่มีกุ้งแช่น้ำปลาครับมากินข้าวกับอ้ายชายเพิ่นครับอ้ายชายมันนำตัวนำมาหลายรอบครับก็เลยพาเมียมากิน กินกันอยู่ตลอดครับ อ้ายชายเพิ่นเฮ็ดแนวกินให้กินนะครับ พามากิน มีแต่ของแซ่บๆครับที่เพิ่นเฮ็ดครับมามาเบิ่งครับ รับชมรับเบิ่ง นะครับเดี๋ยวนี้เมียกำลังสิตักอันยังว่าราดพริกราดปลาไอ้ กุ้ง <laughs> กุ้งแช่น้ำปลาท่านนี่ครับเมียผมนะครับนี่ครับจกข้าวเหนียว มันว่าข้าวเหนียวเย็นว่าท่านเอ้าข้าวเย็นว่าท่าน มันกำลังเฮ็ดหน้าตาเซเวอยู่กับอ้ายไส้ สงสัยอ้ายไส้ เอาข้าวฮ้อนไปกินผู้เดียวครับนี่ก็จะมีต้มปลาครับใส่ นี่ครับนี่ครับไอ้แพงครับนี่นี่ซื้อแพงนะครับยังโสดครับ เพิ่นก็ยังบ่ทันเฒ่านะครับไอ้แพงนี่เพิ่นตัก ต้มปลาไอ้ใส่ ไอ้ไข่มดแดงครับแซ่บแซ่บครับนี่ครับนี่ครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ เนี่ยกินเป็นแต่แซ่บนะครับ จังใดก็สิประมาณคลิปก็สิประมาณนี้นะครับ เว้าแบบใดก็ขออภัยนะครับบ่ค่อยได้เว้านะครับเว้าเป็นคนเว้าบ่เก่งปานใดครับนี่ครับ เมียมันก็สิมากินแบบนี้เขาเจ้าว่ากินจังซี่กินสมัยโบราณครับก็สิมีแก้วครับนี่ครับ แก้ว แก้วยังกินกับต้มปลาแซ่บแซ่บครับต้มปลาเพิ่น อ้ายพวกอ้ายพวกนี้เพิ่นเฮ็ดสู่กิน จังใดก็ขอขอบคุณนะครับ จังใดก็อย่าลืมติดตามนะครับต้น พาแดกนะครับโดนๆก็สิเอามาลงขอบคุณครับ